สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับหลอนก่อนศุกร์ค่ะ วันนี้นะคะ เอสจังอยากจะมาเล่าเกี่ยวกับ ประสบการณ์สยองขวัญที่พบจริงๆกับตัวค่ะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวก็เล่าเลยแล้วกันเนาะ เรื่องนะคะ อยากจะเล่าเกี่ยวกับความฝันค่ะ เพื่อนๆเคยฝันกันไหม ต้องเคยฝันกันอยู่แล้วเนาะ แล้วเคยฝันถึงเรื่องสยองกันไหมคะ อย่างเช่น ฝันเห็น สิ่งที่น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย ฝันเห็นผีอ่ะ เคยกันไหมคะ คือว่า จะบอกว่ามีช่วงหนึ่งอ่ะ เอสจัง ฝันเห็นผีติดติดกัน เกือบ เกือบครึ่งเดือนเลยค่ะ มันแบบ เป็นความรู้สึกที่แย่มากเลยนะ ว่าหลับแล้วก็จะรู้สึกผวามากๆ ในฝันน่ะ มันสมจริงมาก แล้วก็น่ากลัวมากๆเลยค่ะ ทีนี้ เอสจังก็เอามาปรึกษากับพวกเพื่อนๆ เพื่อนๆก็บอกว่า เออเนี่ย เคยอ่านบทความมานะ ถ้าเราฝันเห็นผีอ่ะ ให้วิ่งเข้าใส่เลย เพราะว่าถ้าเราวิ่งเข้าใส่ มันก็จะเหมือนกับเราอะเผชิญหน้ากับความกลัว แล้วเราก็จะไม่ฝันถึงผีอีก เอสจังก็คิดว่า เออไหนๆละ ลองดีกว่า เพราะว่า มัน มันรู้สึกไม่ดีจริงๆนะคะ ช่วงนั้น มันสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วมันก็ไม่กล้านอนต่ออะ แล้วช่วงนั้นน่ะ เปิดไฟนอนแทบทุกวันเลยนะ เออ อ่ะ ทีนี้พอเอสจังได้คำแนะนำจากเพื่อนใช่ไหมคะ ก็ ก็ตั้งมั่นเลยว่า เนี่ย ครั้งหน้านะ ถ้าฝันเห็นอีก จะวิ่งเข้าใส่เลย แล้วมันก็ฝันเห็นจริงๆค่ะ ฝันเห็นเจ้าผีเนี่ย ยืนอยู่ เอสจังตอนนั้นก็แบบ คือตอนก่อนนอนอะจิตมันประมาณว่า เฮ้ย เดี๋ยวฉันต้องวิ่ง วิ่งเข้าหา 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 พอตอนในฝันน่ะ มันก็เลยแบบว่า นั่นไง เจอละ งั้นฉันจะวิ่งเข้าหาเลย ก็วิ่งเลยค่ะ วิ่งเข้าหาผีตัวนั้น แล้วรู้ไหมคะมันเกิดอะไรขึ้น พอวิ่งเข้าหาผีตัวนั้นปุ๊บ เอสจังก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะ เพียงแต่ว่า มันดันสะดุ้งตื่นแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น หรือที่เรียกว่าผีอำนั่นเองค่ะ คือแบบรู้สึกตัวนะ เออ แล้ววันนั้นน่ะดันนอนปิดไฟไง มันรู้สึกตัวนะคะ แต่ว่าขยับไม่ได้ แล้วก็ จำไม่ได้ว่าลืมตาหรือหลับตานะ แต่ว่าจำได้แต่ว่ามืดมาก ก็ขยับตัวไม่ได้ ทำยังไงดีล่ะ ก็เลย แบบ เอ๊ะ จะเอายังไงดี ตอนนั้นเองค่ะ ที่ขยับตัวไม่ได้ ก็มีเสียง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงค่ะ เอ๊ะ อยู่ๆขนลุกค่ะ หรือว่าจริงๆไม่ควรเล่า อ่ะ พอผีอำตื่นมาขยับไม่ได้ใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แค่ขยับไม่ได้อะ แต่ว่า มันมีเสียงหัวเราะค่ะ แบบว่า ฮือฮือฮ่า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  ฮ่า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  แบบเนี้ย ข้างหูเลย ตอนนั้น ก็ได้ยินเพื่อนอีกแหละ เคยพูดไว้ว่า ถ้าโดนผีอำ ให้ตั้งสติ แล้วก็สะบัดแรงๆหนึ่งทีเลย อย่าค่อยๆ ก็เลยตั้งสมาธิแล้วก็นับในใจค่ะ สาม สอง หนึ่ง สะบัดตัว ฮึบ แล้วก็หลุด จากการที่ขยับตัวไม่ได้ค่ะ แล้ว มันอาจจะไม่น่าเชื่อนะ แต่ว่า นับแต่วันนั้นค่ะ ก็ ไม่ฝันเห็นผีอีกเลย แล้ว ลืมบอกว่าก่อนหน้านั้นน่ะ เอสจังอาการผีอำบ่อยมากค่ะ แต่ว่าหลังจากฝันเนี้ย ก็ไม่เคย โดนผีอำอีกเลยนะ แปลกดีไหม ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆล่ะคะ เคยโดนผีอำกันไหม แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไง แล้วทำยังไงถึงหลุดออกมาได้ มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ โอเคค่ะ อาทิตย์นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝันดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ถ้าใครถูกใจนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ฝันดีทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย บายค่ะ